สวัสดีค่ะ ลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะวันที่ 31 มกราคม 2565 นะคะ วันนี้เป็นวันไหว้นะคะ สำหรับวันตรุษจีนเนาะวันนี้นะคะ จะมาอัปเดตสร้อยข้อมือนะคะ น้ำหนัก 2 สลึง ไซส์ 17 เซนติเมตรสำหรับสาวไซส์อวบนะคะ ว่ามีลายไหนบ้างที่ลูกค้านะคะ นิยมซื้อกันในช่วงนี้ค่ะ ลายแรกนะคะจะเป็นลายห่วงนะคะ ขั้นตุ้มนะคะ ลูกค้า ความยาวนะคะก็จะอยู่ 17 ซม.นะคะ ตามที่แจ้งตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ เส้นนี้นะคะ ลูกค้าชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าใส่แล้วดูเรียบหรูดูดีค่ะ ลายต่อมานะคะจะเป็นลายรวงข้าวนะคะห้อยตุ้งติ้งหัวใจค่ะ เส้นนี้นะคะจะเป็นงานคิ้วๆน่ารักน่ารักนะคะสำหรับลูกค้าคุณผู้หญิงนะคะ ในวัยรุ่นแล้วก็วัยทำงานนะคะ จะนิยมเลือกลายนี้ค่ะ เวลาอยู่บนข้อมือนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ลายต่อมานะคะก็จะเป็นลายผ่าหวายขั้นตุ้มนะคะ แล้วก็จะมีห้อยตุ้งติ้งหัวใจค่ะ ลายนี้นะคะสาวๆก็ชอบเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีความน่ารักแล้วก็ความเก๋อยู่ในเส้นเดียวนะคะ เวลาอยู่บนข้อมือนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คือน่ารักคิ้วๆเลยค่ะลูกค้า ลายนี้นะคะจะเป็นลายเรียบๆแต่ดูหรูค่ะ ใส่กับชุดไหนก็ดูดีนะคะสำหรับสาววัยทำงานนะคะ ที่ไม่ชอบความ มีความฟุ้งฟิ้ง มีความแบบห้อยตุ้งติ้งนะคะ ก็จะใส่เป็นลายเรียบๆลายนี้นะคะ จะเป็นตัวสร้อยนะคะ จะเป็นลายผ่าหวายค่ะ ขั้นตุ้มนะคะ เวลาใส่แล้วก็จะเรียบๆประมาณนี้ค่ะ น่ารักค่ะ ลายต่อมานะคะก็น่ารักเหมือนกันค่ะลูกค้าจะเป็น ลายผ่าหวายนะคะห้อยตุ้งติ้งหัวใจจะเป็นขั้นตุ้ม5ตุ้มค่ะ เรียบๆหรูๆนะคะ ดูเก๋ค่ะ เป็นลายที่ใส่ออกงานก็สวยนะคะ ใส่ ในชีวิตประจำวันก็น่ารักนะคะ ต่อมาค่ะลูกค้าจะเป็นลายรวงข้าวห้อยตุ้งติ้งหัวใจนะคะ ลายนี้นะคะเป็นงานโปร่งสาวๆที่ชอบงานโปร่งนะคะ แต่มีความเก๋นะคะ แล้วก็ แปลกไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครนะคะ ต้องจัดลายนี้นะคะ เวลาอยู่บนข้อมือนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ตุ้งติ้งหัวใจนะคะ น่ารักมากๆค่ะ อีกหนึ่งลายนะคะที่ขายดีตอนนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบงานเรียบๆนะคะ ก็จะเป็นลายนี้แหละค่ะ ลายผ่าหวายนะคะ ขั้นตุ้มค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นลายห่วงค่ะ ขั้นตุ้ม3ตุ้มนะคะ ลายนี้นะคะก็นิยมเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะเส้นนี้เลย คุณลูกนะคะชอบซื้อไปฝากคุณแม่นะคะ ลายนี้นะคะจะเป็นลายเบนซ์นะคะ ขั้นตุ้มค่ะ ลายนี้ก็จะน่ารักอีกแบบหนึ่งค่ะ เป็นงานเรียบๆแต่ว่าดูทันสมัยนะคะ ลายนี้ก็เก๋ค่ะลูกค้า ตัวสร้อยนะคะจะเป็นโซ่ทับลายนะคะ งานโปร่งค่ะ แล้วก็ขั้นตุ้มนะคะ ดีไซน์เก๋น่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับสาวๆที่ชอบใส่ทองที่ ให้ดูเหมือนใหญ่1บาทนะคะ ต้องเป็นเส้นนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อัปเดตลายสร้อยข้อมือนะคะสำหรับสาว รอบข้อมืออวบให้ชมครบทุกลายแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะ สอบถามเพิ่มเติม สอบถามราคาทองนะคะ สามารถแอดมาที่ LINE แอดที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าโทรสอบถามได้ที่ 056-227-556 นะคะ ทางร้านนะคะ รับชำระผ่านบัตรเครดิตทุกธนาคารเลยนะคะ มีทั้งผ่อน 0% นะคะ กับบัตรที่ร่วมรายการอย่างเช่น บัตรกรุงไทยนะคะ บัตร First Choice บัตร กรุงศรีในเครือนะคะ แล้วก็บัตรอีออนนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ